ศรีรัตนวิทยางามสง่า แหล่งศึกษามีวิชามหาศาล สถาบันเด่น ร่มเย็นตระการ สร้างคนสร้างงานอุดมการณ์เรามั่นคง
ดร.คณาวุฒิ พรหมทา เกิดเมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2506 ปัจจุบันอายุ 58 ปี ภูมิลำเนาเดิม อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของคุณพ่อสาง คุณแม่ไล พรหมทา ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 444/51 หมู่ 8 ตำบลหนองครก อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สถานภาพทางครอบครัว สมรสกับนางปิยาภรณ์ พรหมทา ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสตรีสิริเกศ มีบุตร2คน คือ 1. นางทิติมาศ อุ่นแก้ว ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านโคกระเวียง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ 2. นายศิรวิทย์ พรหมทา กำลังศึกษาชั้นปีที่ 3 คณะรัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกำแพง จังหวัดศรีสะเกษ ประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง ภาษาอังกฤษวิทยาลัยครู อุบลราชธานี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาเอก ดุษฎีบัณฑิตภาคพิเศษ สาขาการจัดการ จากสถาบันการศึกษา International Academy of Management and Economics ประเทศฟิลิปปินส์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครูสอง สังกัดโรงเรียนราษีไศล อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนทุ่งชัยพิทยา รัชมังคลาภิเษก จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรอมวิทยาคม จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2544 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขียน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนกระต่ายด่อนวิทยา อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนลมสักวิทยาคม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจตุรภูมิพิทยาคาร อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนภูมิสลอนวิทยา อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนศรีรัตนวิทยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ ความภาคภูมิใจและผลงาน รางวัลคุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช 2564 ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ ประจำปีการศึกษา 2562 สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2563 รางวัลระดับชาติ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ประจำปีพุทธศักราช 2559 ถึง 2560 รางวัลระดับชาติ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. โอเบคอวอร์ด ด้านบริหารจัดการโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานของสถานศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา IQA Award ประจำปี 2561 ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม รางวัลชมเชย สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2561 การศึกษาดูงาน ณ ต่างประเทศ ศึกษาดูงาน ณ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ศึกษาดูงาน ณ โรงเรียนมัธยมศึกษาประเทศญี่ปุ่น สิงคโปร์ และเกาหลีใต้